อ้ายเป็นคนอีสาน
เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ กรอนสุนทรภู่บางตอนจากเรื่องพระอภัยมณีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับพระพุทธเจ้าสอนพูดนะครับก่อนที่จะคุยรายละเอียดกันครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube สมชาย หนองฮีกดระฆังเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมีคอนเทนต์ทีเด็ดนะครับโดยเฉพาะศาสตร์แห่งความร่ำรวยหรือคอนเทนต์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะฮะจากหนังสือเพชรปรัชญาโดยเฉพาะเรื่องเพชรหลายเอเคอร์นะครับรับรองครับจะได้แรงบันดาลใจมากมายนะฮะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ก่อนนะครับวันนี้พระพุทธเจ้าสอนพูดเราจะคุยกันในเรื่องด่วนพูดตัดสินนะฮะการที่พูดอะไรเร็วเกินไปเหมือนกลอนสุนทรภู่ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าจะพูดอะไรนั้นจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ไม่มีการวิคิดวิเคราะห์ก่อนไม่มีการพิเคราะห์ก่อนนะครับเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าทำนอง ที่ว่า พลั้งปากเสียศีลพลั้งตีนตกต้นไม้ คือพูดอะไรโดยไม่ระมัดระวังย่อมก่อให้เกิดความเสียหาย พระพุทธองค์ให้ความสำคัญมากพระพุทธองค์ตรัสว่าบัณฑิตผู้วินิจฉัยอรรถคดีเรื่องขึ้นศาล และความ อันไม่เป็นอรรถคดีก็ตาม กับวินิจฉัยบุคคลเหล่าอื่นโดยความไม่ผลุนผลันโดยธรรมสม่ำเสมอ ผู้นั้นชื่อว่าคุ้มครองกฎหมายเป็นนักปราชญ์เรากล่าวว่าบุคคลนั้นตั้งอยู่ในธรรม วันนี้ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องโสมนัสสชาดกเป็นชาดกที่ว่าด้วยการด่วนพูดตัดสินนั่นเอง เหตุเกิดที่แคว้นกุรุครับนะฮะแคว้นกุรุแห่งนี้นะครับเป็นแคว้นที่โด่งดังมากถ้าใครที่ติดตามเรื่องมหาภารตะนะฮะมหากาพย์มหาภารตะก็จะรู้อย่างดีเลยนะครับ นะณที่แห่งนั้นนะฮะที่ป่าหิมพานต์นะครับ ก็มี พระฤาษีหรือพระดาบสเนี่ยนะครับชื่อว่ามหารักขิตดาบสมหารักขิตดาบสนี้เป็นดาบสผู้เคร่งในธรรมวินัย มีลูกศิษย์ลูกหามีดาบสที่ติดตามนี่ประมาณห้าร้อยคน มีอยู่วันหนึ่งครับดาบสนี่ก็ออกจากป่าหิมพานต์นะครับ จาริกไปที่แคว้นกุรุนี่แหละครับ นะฮะจาริกไปนะฮะ ที่แคว้นกุรุนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีพระราชา ที่ปกครองแคว้นชื่อว่าพระเจ้าเรณุราช พระเจ้าเรณุราชเนี่ยนะครับพอเห็นบรรดาดาบสผู้เคร่ง ในธรรมวินัยมาอุศรัทธามาก พระเจ้าเรณุราชบอกโอ้นิมนต์ท่านนี่อยู่ที่อุทยานของหม่อมฉันนี่เถิด อยู่จำพรรษาที่นี่เลย ทั้งห้าร้อยองค์เลยครับฤาษีดาบสห้าร้อยองค์เลยคุณดูนะฮะถวายนะฮะปัจจัยถวายข้าวถวายน้ำอาหารทุกอย่างบริบูรณ์ตลอดพรรษานั้นเลย เมื่อออกพรรษาแล้วมหารักขิตาดาบสก็พาเหล่าลูกศิษย์เนี่ยจาริกแสวงบุญไปยังที่อื่น นะครับก็ออกจากเมืองของพระเจ้าเรณุราชมา พอออกจากเมืองได้หน่อยหนึ่งก็มานั่งพักกันอยู่ นะฮะแล้วก็บรรดาดาบสทั้งหลายเนี่ยก็ บ่นขึ้นมาอู้เสียดายนะ พระเจ้าเรณุราชเนี่ยเป็นคนดีแท้ๆเป็นกษัตริย์ที่ดีแท้ๆ แต่ไม่มีราชบุตรสืบราชบัลลังก์ไม่เสียดายจริงๆดาบสเมื่อถกเถียงกันแบบนี้ท่านมหารักขิตดาบสผู้เป็นผู้นำ ก็ได้นั่งญาณครับเข้าสมาธินะฮะเพ่งญาณกสิณ ชั่วครู่หนึ่ง หลังจากลืมตาแล้วก็พูดกับบรรดาดาบสทั้งหลายว่า พวกท่านอย่าคิดวิตกไปกันเลย คืนนี้ในเวลาใกล้รุ่ง จะมีเทพบุตรองค์หนึ่งจุติลงมา ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัครมเหสีอย่างแน่นอน โอ้โหบรรดาดาบสทั้งหลายที่ได้ยินคำพูดของท่านมหารักขิตาดาบสซึ่งเป็นผู้นำในต่างอนุโมทนาสาธุแซ่ซองสรรเสริญ ดีแล้ว ที่พระพระเจ้าเรณุราชจะได้มีองค์รัชทายาทสืบต่อไป อนุโมทนาสาธุว่าแล้วทั้งขบวนก็เดินทางกันต่อ แต่มีพระดาบสอยู่องค์หนึ่ง นะครับไม่ยอมไปแล้วครับตัวเองก็ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ ผู้นำดาบสได้พูดนะครับ ไม่ยอมไปผมผมผมไม่สบายทำนอนสมอยู่ครับผมผมไม่สบายผมท้อแท้นอนนอนอยู่ไม่สบายบรรดาดาบสอื่นก็เดินทางไปก็เหลือดาบสนี้คนเดียว พอเพื่อนไปกันหมดแล้วดาบสนี้แจ้นเลยครับ เข้าเฝ้าพระราชาเรณุราชเลย นะ แล้วก็ไปทูลพระองค์ท่านเลยว่า สิ่งที่พระองค์กังวลไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ว่าไม่มีบุตรสืบ ราชบัลลังก์ไม่ต้องห่วงเลย คืนนี้ เดี๋ยวจะมีเทพบุตร ลงมาจุติ จากการที่ผมเองนี่ได้นั่งสมาธิ สืบทราบมาแล้ว ยังไงก็ต้องมีเทพบุตรมาจุติแน่นอนโอ้ยพระเจ้าเรนุราช ได้ฟังดังนั้นก็ศรัทธา ฤาษีนี้จึงให้ฤาษีนี้ได้มีฉายาว่าทิพยจักษุดาบสผู้เห็นอะไรล่วงหน้า ก็นิมนต์ฤาษีบอกท่านอย่าไปไหนเลยอยู่ในอุทยานของเรานี่แหละ เราจะดูแลอย่างดีส่งข้าวส่งน้ำดูแลท่านปฏิบัติธรรมอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่น ฤาษีก็ได้โอกาส ผมเรียกฤาษีนี่ว่าฤาษีโกงก็แล้วกัน ได้โอกาสครับก็อยู่ที่พระราชวังของพระราชาพระเจ้าเรนุราชนี่แหละ อยู่ที่อุทยานก็ดูแลนะครับ แต่ว่าฤาษีเนี่ยครับนะก็ เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นฤาษีโกง นะ แล้วก็สิ่งที่แกพยากรณ์นั้นเนี่ยความจริงไม่ใช่แกหรอก เป็นมหารักขิตาดาบสพยากรณ์ก็เป็นความจริงครับ พระนางสุธรรมานะครับซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าเรนุราชเนี่ย นะต่อมาก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาตั้งท้องขึ้นมา แล้วก็จากนั้นก็คลอดพระราชกุมารออกมา บิดามารดาคือพระราชานะ โอ้โหพระมเหสีนี่ดีอกดีใจก็เลยตั้งชื่อกุมารนี้ว่าโสมนัสสกุมารกุมารซึ่งนำมาซึ่งความโสมนัสความยินดี กุมารนี้เป็นผู้มีปัญญาอันมาก โสมนัสสกุมารก็เติบโตขึ้นมาครับหนึ่งสองสามปีสี่ห้าปีจนถึงเจ็ดปีครับ อายุได้เจ็ดขวบแต่เป็นผู้มีปัญญาเหลือเกิน ในการบัดนั้นครับ ก็มีข้าศึกครับที่ชายแดนครับ มารบครับพระเจ้าเรนุราชต้องออกรบด้วยพระองค์เองไปปราบข้าศึกไปปราบขบฏที่ชายแดน พระองค์จึงเรียก พระราชกุมารมาว่า ลูกรัก เจ้าจงบำรุงฤาษี ผู้ประพฤติธรรมนี้ให้ดี อย่าได้ขาดตกบกพร่องถวายอาหารถวายปัจจัยท่านต้องการอะไรเจ้าต้องไปดูแลทุกวัน อย่าลืมนะลูก พระราชกุมารรับปากแล้วพระราชาก็ออกไปรบข้าศึกที่ชายแดน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ พระราชกุมารเนี่ยนะฮะไปเยี่ยมพระฤาษี พระฤาษีนี่ผมบอกแล้วตั้งแต่แรกว่าเป็นพระฤาษีโกง เพราะไม่ได้มีทิพยจักษุอะไรเลยอาอาศัยคำพูดของคนอื่นมาพูดต่อเท่านั้นเอง ไม่ได้ประพฤติธรรมนะครับ แกอยู่ที่นี่เนี่ยนะอยู่ในอุทยานนี่แกก็ไปนู่นไปขอบขอบอุทยานเลยครับ แกไปปลูกผัก ปลูกผักแล้วไปผักขายให้ชาวบ้านในตลาด แล้วก็เก็บเงินสะสมเอาไว้ แกไม่ได้ทำอะไรเลยวันๆนี่แกปลูกผัก พระราชกุมารก็ไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมนี่เห็นแกเหน็บผ้าเตี่ยวอยู่องค์เดียวรดน้ำผักทำนู่นทำนี่อยู่ โอ้โห พระราชกุมารนี่รู้แล้วว่าฤาษีนี้เนี่ยเป็นฤาษีโกงไม่ใช่คนดี เราจะต้องพูดอะไรสักอย่าง ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วพระฤาษีนี่คิดได้ คิดในใจนะเราจะต้องพูดให้พระฤาษีละอายและคิดได้ พระราชกุมารจึงตรัสกับพระฤาษีว่า ดูก่อนคฤหบดีพ่อค้าผัก ท่านกำลังทำอะไรอยู่ คำว่าคฤหบดีหมายถึงว่าคฤหัสถ์อ่ะ คือไม่ไม่ใช่นักบวชอ่ะ คือคุณคือเกษตรกรปลูกผักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ ดาบส เห็นแล้วว่าพระราชกุมารนี้มีความเฉลียวฉลาด เป็นภัยกับตัวเองแล้วดาบสคิดในใจ พระราชกุมารนี้เป็นศัตรูของเราเสียแล้ว หากพระราชารู้เรื่องนี้เข้าความเสื่อมเสียจะมีแก่เรา ฉะนั้นเราควรหาทางที่จะกำจัด โสมนัสกุมารนี้ทิ้งเสียบัดนี้ทีเดียว คิดไตร่ตรองอยู่ว่าจะหาทางกำจัดกุมารนี้ยังไง แล้วก็ เมื่อการศึกของพระราชาตัดภาพไปที่ชายแดน <laughs> พระราชา รบทัพจับศึกได้ชัยชนะเรียบร้อยก็เสด็จมา ที่พระราชวัง พระดาบสเนี่ยแหมการข่าวนี่แกดีมาก คือแกรู้เลยว่าพระราชากลับมาแล้ว แล้วแกรู้ด้วยว่าพระราชานี่จะไม่เข้าไปในเขตพระราชฐานก่อนจะต้องมาเยี่ยมแกก่อนจะต้องมาหาแกก่อน เท่านั้นแหละครับโอ้โหแกก็ทำอุบายสิครับ ศาลาที่แกพักนี่แกรื้อทิ้งพังทลายนะฮะเอาหญ้าเอาอะไรมาสาดเลอะเทอะ นะที่อยู่ที่กินนี่ไม่เละเทะไปหมดตัวเองก็เอาหาน้ำมันมาทาตานี่ดำเป็นหมาแพนดี้หมีแพนด้านอนคุมโปงตัวสั่นงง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 อยู่ เมื่อพระราชามาเจอดาบส พระราชาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมสภาพท่านเป็นอย่างนี้ โอ้โหดาบสตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จล่ะครับทีนี้ ดาบสก็พูดว่าขอถวายพระพรพระจอมภูมิบาท อาตมาดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นมหาบพิตรอีก อาตมามาอาศัยมหาบพิตรมานานไม่เคยได้เบียดเบียนใครๆเลย แต่บัดนี้ กลับถูกพระราชโอรสของพระองค์ นั่นแหละ เบียดเบียนจนมีสภาพดังนี้ พระองค์ทอดพระเนตรเอาเองเถิด ว่าแล้วดาบสก็หลั่งน้ำตาออกมาเป็นปี๊บ ท้าวเรณุราชครับ ฟังดังนั้นแล้วก็ อุทานออกมาว่าเหวยเหวย พวกเจ้าหน้าที่ ผู้คุมและเพชฌฆาตทั้งหลาย พวกเจ้าจงไปในเขตพระราชฐานข้าพระเจ้าสมณสกุมารเสียแล้วตัดเอาศีรษะมาในบัดเดี๋ยวนี้ โอ้โห คำสั่งของพระเจ้าเรณุราช บรรดาเพชฌฆาตทั้งหลายทหารทั้งหลายก็ไปจับกุมตัวสมณสกุมาร แล้วก็พูดกับสมณสกุมารว่า ตอนนี้ พระราชาไม่ได้มีความรักต่อพระองค์แล้วสั่งประหารชีวิตพระองค์ พระเจ้า สมณสกุมารก็ร้องไห้ออกมากันแสงออกมา ว่ามันเรื่องอะไรจะมาประหารข้า ขอข้าได้เข้าเฝ้า พระราชาก่อนได้ไหม บรรดาทหารทั้งหลายก็ทนไม่ไหว ก็นำสมณสกุมารเข้าเฝ้าต่อพระราชา สมณสกุมารก็ตรัสถาม พระราชบิดาว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงได้สั่งประหารข้าพระพุทธเจ้า พระราชบิดาก็ตรัสว่า ก็สั่งให้ดูแลฤาษีดีๆ กลับไปทำร้ายฤาษีปางตายขนาดนั้น ไปทำเขาทำไมเขาเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แล้วไปเรียกเขาว่าคฤหบดีไปเรียกเขาเป็นฆราวาส ทั้งๆเขาเป็นผู้เคร่งในธรรมไปทำเขาแบบนั้นได้ยังไง สมณสกุมารก็ทูลต่อพระเจ้าเรณุราชว่า ขอเดชะ เกล้ากระหม่อมยัง เยาว์วัยอายุน้อย ร่างกายเล็กนัก จะไปทำร้ายดาบสซึ่งเป็นผู้ใหญ่แข็งแรงได้อย่างไรกัน ทั้งดาบสนี้ ก็เรี่ยวแรงมากมายเหลือเกิน ขยันรดน้ำทำสวนครัวมีพืชผักและผลไม้เก็บไว้หลายอย่าง เช่นสมอพิเภก เผือกมัน แล้วก็นำไปขายแลกทรัพย์สะสมไว้เพราะเหตุนี้เกล้ากระหม่อมจึงเรียกทิพยจักษุดาบสว่าคฤหบดี เพื่อนๆครับ อันนี้อันนี้อันนี้นอกตำรานอกชาดกนะสมอพิเภกนี่มันแก้อะไรบ้างแก้อะไรได้บ้าง อาจจะแก้ได้หลายอย่างนะสมอพิเภก แก้ปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยได้พักผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวด มีประหลวดในลำไส้ลมหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นก็อาเจียนวิงเวียนเป็นประจำบอบช้ำเป็นแผลมีขี้รังแคขึ้นเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ค่อยออก ทั้งหัวเข่าข้อศอกก็ถลอกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันเลือดออกตามไรฟันความดันโลหิตสูงสูงอันนี้อันนี้นี่เนี่ยอาจจะแก้ได้ประมาณนี้มั้งนะอันนี้นอกนอกชาดกครับนอกชาดก แกปลูกเผือกผูกมันปลูกสมอพิเภกอย่างนั้นแกเก็บไว้จริงพระเจ้าเรณุราชครับฟังดังนั้นแล้วก็สตัน งงว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ก็ตรัสถามเหล่าเสนาอำมาตย์ทั้งหลายมันจริงหรือเปล่า จริงไหม เหล่าเสนาอำมาตย์ก็บอกเป็นความจริงเอ้ยไปค้นเลยก็ไปค้นก็ไปเจอทรัพย์ที่สะสมเอาไว้ โสมนัสกุมารก็ทูลต่อข้าราชบริพาร เหล่าเสนาอำมาตย์ทั้งหลายในที่ประชุมแห่งนั้นว่า ท่านทั้งหลาย ขอจงฟังข้าพเจ้า พระราชาทรงเป็นพาล เพียงฟังคำของดาบสโกงแล้วก็ตัดสินโทษให้ข้าเราเสียโดยหาสาเหตุมิได้เลย แล้วเรื่องเช่นนี้จะเกิดขึ้นกับเราอีกก็ได้ โสมนัสกุมาร ก็หันไปทางพระราชาแล้วก็ตรัสว่า ข้าแต่ พระราชบิดา หม่อมฉันขอถวายบังคมพระยุคลบาท โปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตเกล้ากระหม่อมจะออกบวชพระเจ้าข้า โอ้โหพระราชาฟังแบบนี้ก็ช็อกสิครับ มีลูกชายอยู่คนเดียว ซึ่งจะต้องเป็นรัชทายาทสืบต่อราชบัลลังก์นี่จะหนีออกบวช พระราชาก็อ้อนวอนบอกลูกรักอย่าออกบวชเลย พ่อจะสละราชบัลลังก์จะให้เจ้าสืบต่อราชบัลลังก์อย่างมีความสุขอย่าออกบวชเลย การบวชนั้นมันเป็นความทุกข์ พระราชกุมารก็กล่าวต่อพระราชบิดาว่า เมื่อเกล้ากระหม่อมทรงทราบแล้วว่าพระองค์ทรงเขาถูกผู้อื่นชักจูงได้ง่ายจึงชัดเจนว่าจะอยู่ในราชสกุลนี้ ไม่ได้อีกแล้วลูกรักพ่อรู้ว่าพ่อเขา ช่วยยกโทษให้พ่อด้วยแต่อย่าออกบวชได้ไหม พระราชกุมารก็ยังพูดต่อว่า คฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม เป็นคนเกลียดค้านย่อมไม่ดี บรรพชิตไม่สำรวมย่อมไม่งามพระราชาไม่ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วทำลงไปย่อมไม่ดี บัณฑิตมีความโกรธเป็นเจ้าเรือนก็ไม่ดี แล้วก็ยังพูดต่อว่า ข้าแต่พระราชาผู้เป็นใหญ่ กษัตริย์ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงค่อยทำลงไปย่อมเจริญ จะมีสุขเป็นกำไรหากยังไม่ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้ว ก็ไม่ควรทำลงไปไม่ควรตรัสลงอาชญาเพราะกรรมที่ทำด้วยความรีบร้อนผุนผันย่อมพาให้เดือดร้อนภายหลัง วันนี้เกล้ากระหม่อมยังมีชีวิตอันเป็นที่รักอยู่ รอดพ้นจากการถูกประหารมาได้แสนยาก จึงน้อมใจต่อการบรรพชาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น พระราชาอ้อนวอนยังไงก็ไม่ยอม พระราชาจึงตรัสบอกเหล่าเสนาอำมาตย์ว่า ไปทูลเสด็จพระนางสุธรรมามา พระมเหสีครับ เอามาห้ามช่วยกันหน่อย มา ให้พระนางสุธรรมามาห้ามสิจะห้ามอยู่ไหม เมื่อพระนางสุธรรมามาเสด็จมาแล้ว แทนที่จะห้าม กับตรัสกับพระราชกุมารว่าดูก่อนพระลูกรัก เจ้าจงยินดีด้วยการบิณฑบาตเถิด จงใคร่ครวญในธรรมทั้งหลาย ละเว้นการบวชอย่างผู้มีมิจฉาทิฏฐิ จงวางอาชญาในสรรพสัตว์ทั้งปวงแล้วจะไม่ถูกติเตียน จนจงถึงพรหมสถานเถิด ท่านทั้งหลายครับ พระนางสุธรรมากล่าวต่อไปว่า พระอริยเจ้าเหล่าใดพ้นวิเศษแล้ว บริโภคปัจจัยอันหาโทษมิได้ ดับรอบแล้วเที่ยวไปในโลกนี้ หม่อมฉันก็ไม่อาจห้ามโอรสผู้ดำเนินไปตามมรรคาของพระอริยเจ้าเหล่านั้นได้ เนี่ยครับ ว่าแล้วพระราชกุมารก็ลาพระราชบิดาพระราชมารดา ลาเหล่าเสนาอมาตย์ เสด็จไปยัง ป่าหิมพานต์ไปเป็นดาบสและประพฤติปฏิบัติธรรม จนบรรลุฌานสมาบัติขั้นสูง พระศาสดาเล่าชาดกนี้จบแล้วก็ตรัสว่าดาบสโกง ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ พระนางสุธรรมาเทวีเป็นพระนางสิริมหามายา มหารักขิตาดาบสเป็นพระสารีบุตรโสมนัสกุมารเป็นเราผู้ตถาคต เพื่อนๆครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราจะพูดจาอะไรนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าต้องฟังความรอบข้างฟังหูไว้หู คือรับฟังเรื่องราวต่างๆไม่เชื่อทั้งหมดซะทีเดียว รับฟังไว้ก่อนพิจารณาว่าสิ่งนั้นมันเชื่อถือได้หรือไม่ อันนี้ จึงจะเป็นสิ่งที่บัณฑิตเขาสรรเสริญนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube สมชาย หนองฮีแล้วเราจะพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ
แก่นนครคือสถานขึ้นที่เขารู้กันดีในนามไอ้หนุ่มสารพัน